เรารู้ได้ไงว่าหรือว่าเรามั่นใจตรงไหนว่าไองานมลายูมันสามารถ ทำให้ชีวิตเรารอดได้มันสามารถขายงานได้ตอนนั้นคิดไหมฮะ
ซึ่งตอนนั้นเราไม่คิดเลยนะ <laughs> แล้วแบบเหมือนปาก้อนหินเนี่ยอันไหนที่โดนอันไหนที่ไม่โดนแล้วก็ทำไปก่อนซึ่งตอนนั้นอ่ะกินทำไม่ได้เป็นลายมายูฮะเป็นงานสร้างสรรค์ทั่วไปเป็นงานทิวทัศน์เป็นงานจิตรกรรมเป็นงาน portrait เป็นงานinstallation หรืองาน sculpture งานประติมากรรมก็ทำมาหลายแนวอ่ะพอทีนี้ คือความเป็นอัตลักษณ์บ้านเราอะ มันระยะหลังๆเนี่ยมันเริ่มสูง คือความโดดเด่นทางวัฒนธรรมพอทำมาคอนเทนต์อะไรสักอย่างมันต้องเชื่อมโยงในเรื่องของวัฒนธรรม เราก็ต้องมองว่าไอระยะหลังๆเนี่ยเราทำมัวแต่ทำ portrait เราทำจนเราลืมตัวตนว่าเรานี่คือใครแล้วก็เรานี่มาจากไหน และสิ่งเหล่านี้มันคือแรงโดนใจให้ผมคิดว่า ก็ต้องทำสักอย่างนี่แหละทำศิลปะไปด้วยแล้วก็มันสามารถที่จะสะท้อนให้เห็นโรครากทางวัฒนธรรมที่ตัวตนมีอยู่ ทีนี้แหละผมก็เลยหยิบเอาลวดลายมลายูมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะ มันก็กลายเป็นว่าเป็นลวดลายมลายูปัตตานีร่วมสมัย แค่นั้นเองฮะก็เลยมีคนสนใจในความแปลกใหม่และก็ซึ่งที่เรากำลังริเริ่มทำเนี่ยยังไม่มีใครทำ ก็เลยเป็นที่ได้เปรียบไปนิดหนึ่ง ครับ
โอ้ประเด็นน่าสนใจนี่ขออนุญาตคุยยาวนิดนึงนะเพราะว่าเราอยากรู้ว่านิเวศแบบไหนที่ทำให้คนรุ่นใหม่ที่เห็นจุดเด่นของงานในพื้นที่อ่ะเขาสามารถกล้าที่จะปั้นมันขึ้นมาไปสู่สายตาคนข้างนอกผมว่าอันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่เราจะได้คุยกันต่อนะครับ